อย่าให้ใครมาทำไม่ดีใส่คุณ แม้คุณจะรักเขาแค่ไหนก็ตาม ขึ้นชื่อว่าคนรักเนี่ยบางคนยอมทนจนตัวเองเป็นทุกข์ค่ะ ยอมให้เขาพูดอะไรไม่ดีกับเราก็ได้ ยอมให้เขาทำตัวไม่ดีใส่เรายังไงก็ได้ อดทนทุกอย่างเพียงเพราะรัก จริงๆแล้วค่ะ ความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าใช้มันให้ถูกที่ถูกคนแล้วก็ถูกเวลา มันก็จะเป็นความอดทนที่มีความหมายค่ะ แต่ถ้าอดทนในสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเอง มันก็จะเป็นความอดทนที่ไม่สมควรสักเท่าไหร่ค่ะ เข้าใจนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยย่อมมีด้านมืดด้านสว่างของตัวเองกันทั้งนั้น การที่ใครสักคนค่ะใช้คำพูดแรงๆหรืออารมณ์ร้ายๆ เขาก็ย่อมมีเหตุผลของเขาค่ะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนั้น เพราะแต่ละคนค่ะพบเจอเรื่องราวในชีวิตมาไม่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่สามารถเอามาเป็นข้ออ้างในการพูดไม่ดีหรือทำตัวไม่ดีใส่ใครก็ได้ และยิ่งเป็นคนที่รักด้วยแล้วเนี่ย การที่ยอมให้ใครสักคนมาทำตัวไม่ดีใส่ มันไม่ใช่แค่กดตัวเองลงนะคะ แต่เป็นการรับสิ่งไม่ดีที่คนอื่นโยนมาใส่เราตลอด ให้เราลดคุณค่าของตัวเองลงไปเรื่อยๆ จำไว้นะคะว่าเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นค่ะอย่ายอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจเราง่ายๆ เพียงเพราะคำว่ารัก ความรักที่ถูกตอบแทนด้วยการกระทำจากคนรักแบบนี้ มันถูกต้องและสมควรแล้วหรอคะ ถ้าคุณได้เจอกับคนที่เขารักคุณและก็หวังดีกับคุณจริงๆ เขาจะคอย support คุณให้คุณมั่นใจในตัวเอง และเขาจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน ถ้าเขาไม่ถนอมน้ำใจ ไม่รู้จักให้เกียรติ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทนให้เสียเวลาค่ะ อดทนเท่าที่ไหวกับบางเรื่องค่ะ อย่าไปเสียใจกับคนบางคน อย่าไปเสียดาย อะไรที่แย่ก็แค่เดินออกมาค่ะ เราทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางที่มีความสุขให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ